งานไหว้สาแม่ฟ้าเจ้าดารารัศมี ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ วันคล้ายวันประสูติพระราชชายาเจ้าดารารัศมี 150 ปี 26 สิงหาคม 2566 ณ วัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายภควัฒน์ คันธหิรัญ นายอำเภอแม่ริม เป็นประธานเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระราชชายาเจ้าดารารัศมี 150 ปี นายธนวัฒน์ ราชวัง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่ริม กล่าวรายงาน มีกิจกรรมมากมาย มีนักแสดงมาร่วมแสดงจำนวน 1,000 คน เช่น การแสดงชุดม่านฟ้าเวียงพิงค์ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ การแสดงกล่องสะบัดชัย การฟ้อนเล็บถวาย การแสดงชุดต่างๆ จากกลุ่มเครือข่ายจำนวนมากจนถึงช่วงบ่ายเย็น นางศิรานุช อ่อนอ้น รองประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ นำคณะช่างฟ้อนกลุ่มสันทรายงาม ไปแสดงชุดฟ้อนสวยดอก นางชื่นจิต ชัยวงศ์ หัวหน้ากลุ่มตำบลดอนแก้ว นางอัชราพร ใจตา หัวหน้ากลุ่มตำบลสันกลาง นางมณีการ หอมชื่น หัวหน้ากลุ่มบ้านเอื้อรักไทย นางนงนภัส นวลฟั่น หัวหน้ากลุ่มวัดป่าดาราภิรมย์ นางวรรณพัฒน์ นันตา หัวหน้ากลุ่มตำบลแม่สา นางวารุณี บุญสัมปทา หัวหน้ากลุ่มตำบลแม่แรม นางสายบัว ทาไว หัวหน้ากลุ่มตำบลสันโป่ง ไปร่วมแสดงการฟ้อนเล็บถวายพระเกียรติได้อย่างสวยงามยิ่ง สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินา รายงาน
ครับจบไปแล้วครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจและขอบพระคุณครับทีมฟ้อนนะครับเสือดอกของชมรมลูกเสือเจ้าบ้านครับ